สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เนาะ มื้อนี้น้องเอมก็เสนอเมนูเป็นนะคะ ตำข้าวโพดกุ้งสด แล้วก็มีนี่ อันนี้หมูแดดเดียวที่คุณแม่ส่งมาให้นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็มีหน่อไม้ อีแม่ฮอดแต่ส่งมาฮอดมื้อคืน แหนมค่ะ แหนม ส้มหมู แหนมหมูนะคะ แล้วก็จะมีส้มเห็ด แล้วก็ปิ้งตับ ปิ้งไก่นะทุกคนค่ะ ปลาแดดเดียวของพี่ระดานะคะ ทุกคนค่ะ นี่ ปลาแดดเดียวเด้อ แซ่บค่ะ น้องเอมซิมเบิ่งแล้ว มื้อนี้ก็เอามากินนำกันนะคะ เป็นเวลาพักงานเหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ มาเด้อ มากินข้าวนำกันเนาะ มาค่ะ กินข้าวกันนะคะ บรรยากาศแบบร้อนเราแฮงอยู่หลังร้านนะคะ เติมของมื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดงานมื้อที่สองนะคะ ก็รู้สึกว่าดีอยู่เด้ทุกคน มีพี่ๆเพิ่นถามเนาะว่า อันเพื่อนร่วมงานเป็นไงแน่ โอ้ย เพื่อนร่วมงานดีมากค่ะทุกคนค่ะ มีแต่คนอีสานแตกบึมๆเนาะทุกคนนะคะ นี่ ใส่เบิ่งพุ่นนะ ส้มตำของเฮานะคะ ตำเอง ยั่วแฮง ร้านพี่เพิ่นอยู่หน้าร้าน น้องเอ็มก็ขอตำเองนะคะ มาค่ะ มากินนำกันเนาะ โอ้ย เพื่อนร่วมงานดีค่ะ อยู่นี่ พุทธบูชา 9 นะคะ ทุกคนค่ะ มีหลายคนถามมาเนาะว่าน้องเอ็มเฮ็ดงานอยู่ไส พุทธบูชา 9 นะคะ พี่เพิ่นก็ดีแฮง เพราะว่าน้องเอ็มเคยฝึกงานอยู่นี่แล้วเทื่อนึงเนาะ ก็แบบคุ้นชินกันดีเนาะทุกคนค่ะ บ่ได้เอาไมค์มานำ ลืม ปลากรอบแฮง โอ้ย เอาไปเวฟเอานี่ เวฟเอานะคะ ถอดมาแต่ห้องบ่ได้ค่ะ มันสิบ่แซ่บ ข้าวคาบแรก ส้มเห็ดหนัง ส้มเห็ด กับบักพริกกับแซ่บๆ หลายๆคนอาจจะบ่เคยซิม อาจจะคิดว่ามันเป็นรสชาติแบบใด คล้ายๆกับส้มหมูเลยนะคะ รสชาติจะคล้ายๆกัน อาจจะมีเสียงรบกวนในเด้อพี่น้อง บอกติดๆขัดๆแล้ว หิวแห้ง หน่อไม้ แม่ส่งมาให้ย้านแต่ลูกสาวเพิ่นบ่ได้กินเนาะ เฮ้ย แซ่บคักแล้ว เนื้อแดดเดียวนะคะอันนี้ หมักแบบสูตร original ถ้าน้องเอ็มจะมักสูตรปลาร้า แบบเป็นหมูปลาร้า ยำหูไว้ก่อนพัง คนหัว กุ้งสด จ้ำลงไป ปลาแดกคือนัวเด้อ นัวเลิศจริงๆ กับข้าวแบบ หลากหลายทีเดียว ปิ้งไก่5 บาท พอซื้อได้ทุกคน กรุงเทพเนาะ5 บาท ข้าวเหนียว5 บาท ปิ้งตับ10 บาท
4 บาทแต่ไม่มีตังค์ ไม่มีรอยเลย
มากินข้าว นำกัน
ไม่มีรอยเลย
ก๋วยเตี๋ยวหน้าร้านอร่อยไหม
ไม่รู้ฉันไม่ได้กินหน้าร้าน ไม่ได้กินนานแล้ว
หรอ
ใช่ ฉันกินเนี่ยฉันท้องเสีย ขับถ่าย ขับถ่ายอย่างเดียวจริง แล้วเราก็เห็นวิธีเขาทำแบบกา
จริงเหรอ
แบบ ถามว่าทิพย์ดูเด เอาเขาทิพย์เขาก็ล้างถ้วยนี่คือน้ำโอ้ถ้วยไปไม่รู้ล้างเองเลย เขากวางตุ้งหรือเปล่าปิงลี่หรือเปล่าไม่ใช่
อย่างคือกวางตุ้ง
ลูกพี่โศกไหม
อ๋อ ว่าอยู่อีหยังกวางตุ้งกวางตุ้ง
เอา จะมีพี่กวางกับพี่กวางตุ้ง
อ๋อ
มีสองกวาง ข้าวทิพย์เราห่างกันปะเนี่ย ไม่น่าจะห่างเอ๊ะ
ตำเองเลยค่ะ
เจ็บปะ
ตำกินเองเลย
ตำที่ไหนร้านหน้าร้านเนี่ยเหรอ
อืม
เอาให้ตำจริง
พี่กวางตุ้งเจ๊ตาราง4
ให้ตำอยู่
โมงเย็นยัง
น้องกินข้าวอยู่
ไม่ถาม
บ่ฮั่นในเซต
ซิมเบิงซิมเบิง กวางตุ้งบอกนั่งไปเติมของบอก
นั่งกินข้าวอยู่ข้าวอยู่
สตอกู
อือ
อาจริงอยู่หันเขาไปไปตกใจใส่
เพื่อเขาไปแยกก่อนเขาไปว่าหันบอก
เออ
ไปหาจัดน้อง
แต่ไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงนั้นนะมันเห็นอยู่
ตอนแรกขานไปกินมองมัน มองไว้แป๊บมองไว้ น้ำยาล้างตัวล้างจาน
อ๋อ ก็มันเป็นไรขาน้องเมื่อกี้หัน
เอากับคนยางออกยางเข่า
เฮ็ดบาปน้อง
มันก็ไปด้วยล่ะ
โทรศัพท์ตรงนี้ไปไหน
โทรศัพท์ใคร
โทรศัพท์
โมมี
วันนี้เราก็จะมาพบกับ
อิ่มแล้วบัดนี้
กับอะไรคะ
ช่วง
ได้กินหลายแห้ง
กะหรี่ตัวแม่
กะหรี่หูตี
ว้าว
เธอพูดคำหยาบ
ช่วง ดมยาดมอมควยค่ะ
ศูนย์บรรเทาทุกข์กี
กะหรี่ทุกผี กะหรี่ทุกผี
ช่วงศูนย์บรรเทาทุกข์กี
สูตรมันเทากุ้งสด
อุ้ยเผ็ด
หมดละมากุ้งสด
เธอไม่ฉันซิ่งมึงกันอ่ะแสบอยู่บอก
แซ่บจริง
บ้านบอกพี่ยังเป็นหน่วยอยู่พี่น้อง
เว้ย นี่แหละเขาเรียกว่า texture
ตอนพี่มันละเอียดเหรออันนี้
แซ่บอยู่
พี่นางเขายังตำไม่ละเอียดเลยแม่
อ่ะเขาก็ข้าวตำไง
ได้บอ
แต่เพชร
ปลาแดกบอนึกว่าเป็นไหนเนาะ
เธอต้องใส่น้ำตาลปี๊บอีกปะ
ก็ต้องห้องมาจากยโส
อืม
ปลาแหงก็ต้องห้องมาจากยโสบ่
แมน
ขายสุดปะปลาแห้ง อันนี้เหรอที่เอามาขายอ่ะ
พี่ พี่ในวงขายอันนี้ยังไม่ได้ขาย
เอามาจากไหนเนี่ย
อันนี้ทำเอง
อหย่างเนื้อแห้งบ่เนื้อหรือหมู
หมูแดดเดียว
ข้าวหลามหมูนี่ฉันไม่กินนะ เนื้อหลามหมูปะ
เออ
ว้า
จะไม่ได้อยุสกล
อืม เผ็ดเนาะโอ้ยเมื่อยใส่บักพริกสองหน่วย
เผ็ดตัว เพิ่นว่าจังไดล่ะไปตำเอง
เพื่อนก็ให้ตำอยู่ ปกติ ว่าเออ พี่ข้าขอตำเองได้บ่ เพื่อนก็ให้ตำเพื่อน
อืม
ปกติอยู่ ปกติสุข <laughs> แซ่บ
มันจะไม่หล่นหรอเอามาอย่างไง
เยอะแต่ก็หนาร้านอีก
อย่าบุลลี่
<laughs> แบบว่าได้ว่า
สัญญาอ่อนดิแซ่บปะ
แซ่บ แซ่บอยู่ แต่ไม่ค่อยมีเวลาไปกินหรอกเราเลิกงานแกก็เก็บแล้ว
เดี๋ยวน้องเขาจะกินข้าวมัน
ใช่ปะ มันโดน มีตัว
อยากกินขนมจีนเนาะ
ไปซื้อเขาทำไมหน้าร้านอีก
เขาผมแบบโครงไก่นะ น้ำยาโครงไก่ ตั้งแต่สมัยฝึกงานใหม่ๆอยู่นี่ เป็นเมนูยอดฮิต
พุ่งไกลอยู่ใส่
โลตัสบ้อง
อืม โครงไก่โลตัส
โครงไก่โลตัสอร่อยมาก
ก็ถอดเอง
เพราะอะไรเอามาตุ๋นเอามาทำเป็นอันขนมจีน
น้ำยาขนมจีน
เธอมาเปิดปากอยู่ใกล้ฉัน ติงนี่เขารีก็มา ลงเทพสนานทั้งสองคนเนอะ ฉันบอกฉันไม่รู้ฉันเปิดก่อน
ไม่รู้ผู้ด่านี่เธอรู้ตั้งนานแล้ว
ไม่ฉันเปิดก่อน ฉันเพิ่งสังเกต
เพิ่งสังเกตจนกินหมูแดดเดียวหมดแล้วเพิ่งสังเกตนะ
อืม อืม
นี่ค่ะ
อุ้ยขอโทษ
แซ่บนัว แซ่บนัวโคริมทุ่ง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวทุกคนน้องแอมก็จะขอไปทำงานต่อแล้วเด้อ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ